สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมดเองนะครับและเพื่อนๆกำลังได้เกม Bio Inc Redemption อี พี ที่เจ็ดกันแล้วนะครับเย้ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำลายล้างมวลมนุษยชาติกันเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นในหมวดใหม่เลยนะครับนี่เลย หมวด Perfect Lifestyle กับคนที่มีสุขภาพดีและไลฟ์สไตล์ที่ยอดเยี่ยมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวผู้ชายกันนะครับและแน่นอนนะครับว่าชื่อนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยและวันนี้เราก็จะมาเล่นกับชื่อนี่เลยครับ ตู้ฟูตู้นะครับซึ่งฟูเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปหาคำที่ เกี่ยวข้องกันดูนะครับแต่ชื่อ ตูฟูตูเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับส่วนตัวช่วยเหล่านี้เอา Emergency Random Disease แล้วก็ อ่าตัวนี้เราจะเอา Random List นะครับนะจะได้ แบบว่าลดค่าใช้จ่ายช่วงแรกแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเอานี่เลยครับ Slow Analysis แล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะเอา Long Day น่าสนใจนะ Long Day หรือเอาชิปนี้ดีกว่าอ่าชิปนี้หมายถึงลดค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดนะจ๊ะอ่าเราพร้อมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากับโปรเจกต์ กับ Perfect Lifestyle นะครับ โอเคครับเราก็มากลับมากับหน้าตาที่คุ้นเคยนะครับแน่นอนนะครับว่าเป้าหมายในวันนี้นะครับก็คือต้องทำลายล้างเจ้าฟูเจ้า ตูฟูตูนะครับ โอเคครับเก็บไป bio point เหมือนเดิม อ่า เราต้องรอใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าหายนะเนี่ยมันน่าจะเกิดยากแน่นอนครับดูสิไลฟ์สไตล์ที่ดีมันเต็มไปหมดเลยและแน่นอนนะครับว่า part นี้อาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับแต่รับรองว่าตอนท้ายเนี่ยจะต้องทรมานให้ถึงที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมล่ะอ่าตอนนี้เราได้ random list ไปสองแล้วก็มีขาดโพแทสเซียมกับไอ้สักอย่างนี่นะครับโอเคอันนี้เลยครับ urinary incontinence นะคือปัสสาวะติดขัดนะครับเวลาที่เราไปทำธุระไปปัสสาวะเนี่ยมันจะรู้สึกแสบๆคันๆอย่าง อย่างหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับโอเคครับเราก็เก็บ bio point เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราโม้สรรพคุณโรค ปัสสาวะติดขัดนะจ๊ะโอเคครับเราก็มาที่หน้า risk factor แล้วก็นี่เลยครับขาดสารอาหารนะครับรับรองว่า เริ่มหายนะแล้วละสิแต่ปลาปลาปลาเพื่อนๆคิดว่าภาคนี้มันต้องจบ ง่ายๆอย่างนั้นเหรอไม่ถ้าจบง่ายๆเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์เรา นะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บ bio point ไปเรื่อยๆนะจ๊ะอืมตอนนี้สิบสอง point แล้วใช่ไหมล่ะเพื่อนๆที่เพื่อนเอาไว้ต่อนี่เลยครับ kidney cyst นะครับปีซิสอยู่ในไต รับรองว่างานนี้เนี่ยความหายนะมันจะเริ่มมาเยือนทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่าตอนนี้แปด bio point แล้วและตอนนี้ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะจะเห็นได้ว่าการที่เรามี perfect lifestyle ดูแลตัวเองดีๆเนี่ยเห็นไหมล่ะไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะถามหาแค่ไหนก็แต่ไม่ค่อยลดเลยนะครับสิบสอง bio point นี้เราเอาอะไรดีนี่เลยครับ bad doctor เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วทำไมอัพแล้วล่ะอ่าที่จริงเนาะมันเป็นการป้องกันนะครับเวลาเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันช่างลำบากแล้วก็การรักษาก็จะยากเย็นทำให้ความหายนะเนี่ยมันจะหาเจ้าตูฟูตูอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ อ่าตอนนี้ไปหก bio point และเราก็ นี่เลยเก็บ bio point ไปเรื่อยๆเพื่อนๆคิดว่าน่าเบื่อน่าเบื่อใช่ไหมนะช่วงแรกใช่มันก็แบบนี้นะครับน่าเบื่อน่าเบื่อตอนนี้เรามีสิบ bio point แล้วและเราก็ ลองตรงนี้ไม่ได้อ่า ตรงนี้นี่เลยครับน่าสนใจ ติดทางโรคพันธุกรรมเราคิดว่าไม่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บ bio point สักนิดหนึ่งนะ อืม โอเคครับเก็บ bio point สีเขียวน่าสนใจอ่า เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม โอเคสิบหก bio point แล้วน่าจะเยอะเอ๊ะรู้สึกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกกันเนี่ยโอ้โหดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยงานนี้เนี่ย เห็นไหมล่ะถึงจะมีสุขภาพดีแค่ไหนแต่ไอ้หายนะเนี่ยจะต้องมาหาเยือนอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ยี่สิบ bio point ถือว่าเยอะเลยนะครับเอาเลย dehydration ขาดน้ำนะจ๊ะรับรองว่าไตทำงานหนักแล้วก็โอ้เว้ยนะครับมีน้ำหนักภาวะน้ำหนักเกินไปอีกโอ้โหงับเรางานนี้หายนะปุงพุยมันจะกลับมาอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะอืมนี่เลยเรื่องพุงพุยแล้วสิ อืม โอเคครับเอ้ย unprotect sex เออรู้สึกว่ามีเรื่องธุระกันบนเตียงเนี่ยไม่ป้องกันก็ต้องโดนอย่างนี้นี่เลยเจ้าตูฟูตู รู้สึกว่าโอ้เจ็บทรมานจังเลยรู้สึกว่ามีจะมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ nervous system นะจ๊ะเออทรมานจริงๆเลยอ่าแค่นี้มันแค่น้ำจิ้มเฉยๆนั่นเองตอนนี้สิบห้า bio point ใช่ไหมล่ะ น่าจะอัพอะไรดีนะ อ่า obese นี่เลยครับภาวะอ้วนน้ำหนักเกินมาตรฐานนะจ๊ะงานนี้ ไม่ออกกำลังกายก็ต้องโดนอย่างนี้เลยเจ้าตูฟูตู อืม นี่เลย เอาเก็บไปเรื่อยๆนะ อืมสิ bio point ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งร้อยวันแต่ยังไม่มีท่าทางว่าจะพบกับผมความหายนะเลย สุขภาพ ดูแลสุขภาพดีจริงๆเลยนะยอมยอมรับว่า เยี่ยมมากเลยแต่แน่นอนนะว่าหายนะเนี่ยมันต้องมาเยือนอย่างแน่นอน อืมเรามีแผนเด็ดๆอยู่นะ อ่าตอนนี้เอานี่เลยดีกว่า แกสโตเตสดิสแล้วก็ ระบบขับถ่ายมีปัญหา อ้วกแตกอ้วกแตงแถมท้องผูกอีกโอ้โหรับรองงานนี้อื้ออื้อลำบากแถมยังต้องใช้ชีวิตลำบากเพิ่มขึ้นอีก ยังไม่รวมโรคที่สะสมมาตั้งแต่แรกแล้วโอ้โหรับรองงานนี้ความตุยมันค่อยๆมาหาอย่างช้าๆและทรมาน โอเคครับเอา Bad Doctor Stay ทูลงไปงานนี้ถึงจะรักษายังไงก็ไม่ทันอย่างแน่นอนนะ อ่าตอนนี้สอง bio point เก็บไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไม่รู้ใครพูดชอบพูดนะจ๊ะนะจ๊ะนักหนานะเออรับรองว่าพูดแล้วเดี๋ยวคนก็โกรธกันนะครับ อ่าตอนนี้เจ็ด bio point แล้วค่อยๆรอสักครู่นะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งร้อยสามสิบวัน อืม โอ้โหเก็บ bio point ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืมตอนนี้สิบเอ็ด bio point แล้วใช่ไหมอ่าเอาเลย heredity คือโรคทางพันธุกรรม มีปัญหาอะไรล่ะตอนนี้ระบบ circulatory เนี่ยระบบทางเดินหมุนเวียนเลือดเนี่ยงานท่านเริ่มทำงานหนักแล้วสิแล้วก็นี่เลยครับก็เก็บ bio point ก่อนเอื้อ ไม่ทันหนึ่งไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ปัจจัยเสี่ยงเยอะแล้วสิเอานี่เลยครับ blood clot มีลิ่มเลือด hypertension มีความดันโลหิตสูงแล้วก็ high cholesterol นะครับโอ้โหมีไขมันในหลอดเลือดในเลือดเยอะอีกโอ้โหรับรองงานนี้สามสาเสือนี่เนี่ยที่จืมนี่คือ หายนะที่เริ่มต้นนะจ๊ะมันคือประตูสู่หายนะนั่นเอง อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในสภาวะปกติตอนนี้โอ้โห รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บของเราเนี่ยจะทำอะไรเจ้าตูฟูตูไม่ได้เลยนะครับเอ๊ะ โอ้ไม่นะเริ่มเข้าไปหาหมอแล้วนะอืมอย่างนี้ก็ต้องเจอของแข็งแล้วนะสิ แค่นี้ว่าจะให้อยู่อยู่ยาวนานอยู่ให้มันนานนานจะได้เล่นกันนานๆไม่เอาจะไม่ได้ Urinary Tract Infection ติดเชื้อในระบบ ทางเดินปัสสาวะโอ้โห มีการเสบๆคันๆแล้วละสิ อืมตอนนี้คุณหมอน่าจะปวดหัวแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เนี่ยโรคเยอะจริงๆเลยตั้งแต่ที่ดูสุขภาพดีนะเนี่ยโอ้โห อืมของแบบนี้มันประบาดไม่ได้นะบางทีคนที่มีสุขภาพดีก็ถ้าไม่ ถ้าไม่แบบว่าไม่พาตัวเองไปตรวจบ้างแล้วก็ประมาทขึ้นมาเนี่ยรับรองว่าจะพบเหมือนจุดจบเหมือนเจ้าตูฟู่ตูนี่แหละอืมดังนั้นในการใช้ชีวิตเนี่ยก็ไม่ควรจะประมาทเลยนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เก็บ bio point เรื่อยๆนะโอ้ปานเสียดายไปตอนนี้สิบสี่ bio point นะครับแล้วก็นี่เลยครับ Salmonella Infection จะติดเชื้อ Salmonella รับรองว่าท้องเสียอยู่แต่ห้องน้ำโอ้รับรองว่าเป็นอะไรที่สุนทรียภาพอย่างแท้จริงเลยอืมไม่ต้องได้นอนกันนะคืนนี้เนี่ย เฝ้าแต่หน้าห้องน้ำ โอเคครับตอนนี้เราก็ปล่อยให้คุณหมอเนี่ย เผชิญกับความปวดหัวจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราเสิร์ฟมาถึงที่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนี้อ่าตอนนี้ก็เก็บ bio point ตอนนี้สิบ bio point แล้วละสิแล้วนี่เลยอันนี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันสามารถรักษาได้ง่ายใช่ไหมมันต้องเอาซับซ้อนนิดนึงเอานี่ดีกว่า angina มีปัญหาเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจเริ่มไม่สม่ำเสมอผิดปกติรับรองงานใน ความหายนะมันเริ่มเห็นเขารางแล้วละสิ ใช่ แกไปหาหมอเร็วเองนี่นะอืมแทนที่ว่าจะได้ค่อยๆต่อทีละนิดทีละนิดไม่ชอบมันต้องเสิร์ฟของใหญ่ๆได้ของใหญ่ๆก็อีกไม่นานเราเล็งไว้เลยเลยว่าอืมตอนนี้ขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ทันใจวัยรุ่นเลยอืมตอนนี้สิบเอ็ด bio point แล้วแล้วก็ อ่ามาที่ระบบทางเดินอาหารแล้วก็ cot disease นะครับโอ้โหงานนี้เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารอืม งานนี้เอื้อรับรอง แล้วก็อันนี้เลยครับ kidney stone มันก็มีนิ่วในไตนะเดี๋ยวค่อย up นะอืม โอเคโอ้ยเสียดายจังเลยลูกนั้น ไม่เป็นไร มาสิบสอง bio point แล้ว up เลยดีกว่า kidney stone หรือว่าเป็นนิ่วในไตนั่นเองอืออืมเห็นไงล่ะเจ้าตูฟูตู อืมคิดจะบริหารร่างกายคิดจะลดน้ำหนักอย่างนั้นล่ะอืมเห็นแล้วล่ะสิฉันไม่ได้เล็งที่ระบบหมุนเวียนเลือดด้วยเราเล็งที่ระบบทางเดินปัสสาวะนี่แหละ อืมอย่าประมาทเชียวแล้วก็นี่นะครับ kidney failure นะครับคือภาวะติดไตล้มเหลวนะจ๊ะเออฮือนี่ไงเป็นไงล่ะเจอของหนักเข้าไป นี่ไงโดนลูกล่อของเราแล้วล่ะสิมัวแต่โฟกัสที่หมุนระบบหมุนเวียนเลือดใช่ไหมจัดเลย deep vein นะจ๊ะมีลิ่มเลือดบริเวณ หลอดเลือดเวนนะจ๊ะ รับรองว่างานนี้หายนะมันมาเยือนมีทั้งระบบทางเดินปัสสาวะแถมหมุนเวียนเลือดอีกโอ้โหรับรองงานนี้คุณหมอจะทำยังไงล่ะอืมคิดจะรักษาสองละสองระบบเลยเหรอก็คงจะทำได้นั่นแหละแต่อาจจะต้องเสียเวลานิดหนึ่งถึงเยอะเลยทีเดียวโอเคเอานี่เลยครับ type one อะซิเบตนะครับ แบบเป็นเบาหวาน type one นะจ๊ะแบบว่าขาดอินซูลินเข้าไปเออฮือเออฮือเออทรมานละสิอะอิอะอิอะอิอืม อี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  ตอนนี้ผ่านไป ตอนนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบกว่าวันแล้วนะอืมแล้วก็จะลิงก์ต่อไปโคลดีฮะนี่การนี่เลย kidney ดิง infection นะครับติดเชื้อในไต รับรองไตล้มเหลวเข้าสู่ภาวะหายนะ นี่แหละคือเป้าหมายของเรานั่นเอง อืมตอนนี้ ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เรียกว่าตอดนี่กำลังก็จะสู่เปิดประตูหายนะและนี่อะไรเอ่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาในทางเดินหายใจแล้วแล้วสิเอาเลยครับ kidney infection นะจ๊ะและก็ sepsis นะครับ sepsis คือติดเชื้อในกระแสเลือดโอ้โหงานนี้หายนะแน่นอนเออทรมานจังเลยเออเออ ไม่ต้องทรมานหรอกนะจ๊ะเพราะเราจะเสิร์ฟของดีๆมีคุณภาพอย่างโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละนี่แหละคือการเล่นแบบเดทที่มีคุณภาพนะจ๊ะตอนนี้โอ้คุณหมอรู้สึกว่าจะขยันทำงานตอนนี้ผ่านไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเก่งจังเลยนะคุณหมอ อืมตอนนี้สิบห้า bio point แล้วสิตอนนี้ยังอัพไม่ได้นะครับ อ่ะมี immune เหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ รู้สึกว่ามันมีเงื่อนไข immune ใช่ไหมได้ immune ใช่ไหมนั่นก็นี่เลย photosensitivity นะครับ ไว้ต่อแสง insomnia นะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเรอเปรี้ยวก็ไปเออเออรับรองเออทรมานจังเลยอ่ะเออ ไม่ต้องทรมานหรอกนะเจ้าตู้ นะจ๊ะ ซึ่งนี่คือพืชนี่คือลุงข้างบ้านของเราที่รู้จักเป็นอย่างดีนะจ๊ะอืมตอนนี้ผ่านไปสิบสาม bio point เออและเอาอะไรดีนะอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีลูปัสก็น่าสนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ อืมเป็นไงล่ะอยู่นิ่งๆไม่ชอบ นี่เลยต้องจัดหนักๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่าระบบ เกี่ยวกับไตเริ่มล้มเหลวและเริ่มก็สู่หายนะแล้วละสิ อืมจะปวดแค่ไหนลิ้นล้นแค่ไหนก็ไม่มีทางรอดจากหายนะในครั้งนี้อืม โอเคเอาเรียบร้อยสิบเอ็ด bio point แล้วละสิอะไรดีนะนี่เลยครับ sepsis นะครับติดเชื้อในกระแสเลือดก็ไปเออเออรับรองว่า งานนี้หายนะโดยแท้จริง อืมเห็นไหมล่ะอัพทีเดียวเนี่ยโอ้โหไตเนี่ยเข้าสู่หลุมนรกโดยแท้เลยอืม แน่นอนว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นสิบสาม point แล้วละสิอัพนี่เลยดีกว่า chronic หรือว่าลูปัสดีเออตอนนี้เก็บ bio point ก่อน อืม ทรมานละสิถึงไรสไตล์อืมเข้าห้องไอซียูแล้วละเตี้ยไวจริงๆแหละระบบไตพังเรียบร้อยอืมเอาดีเลยครับลูปัสนะครับ ซึ่งเจ้าลูปัสเนี่ยนะครับเป็นโรคเกี่ยวข้องกับพันอ่าเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันและทำให้ทุกอวัยวะเนี่ยอักเสบนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นหลอดลมพูดถึงหลอดลม ระบบไตฟื้นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอแต่อย่าลืมว่าแกเป็นลูปัสเพราะฉะนั้นพวกไตเนี่ยมันต้องอักเสบหนักแน่นอนและอันนี้เลยครับ genetic treatment นะครับทำให้การรักษาด้อยพัฒนาด้อยคุณภาพลง ตอนนี้รู้สึกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยน้อยลงและสามารถอัพเลเวลได้ คราวนี้แหละฉันจะสวน กลับซะบ้าง รู้จักกู้อย่างนั้นเหรอเนี่ยนายถึงจะกู้มายังไงเห็นไหมล่ะตอนนี้ไตก็เริ่มล้มเหลวอีกแล้วเฮ้ยเป็นไงล่ะล้มอีกรอบหนึ่ง อืมกู้ไปก็ไม่ได้ผลแต่อัพเลยครับเป็นเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามทันที ได้ตั้งสาม bio point แถมนิวเร็วกว่าเดิมอีกอืมนี่ไง ตอนนี้แหละหายนะเขากำลังเข้ามาโดยแท้และนี่เลยครับเลเวลสี่ได้ resource หนึ่งอีกรับรอง อืมตอนนี้ระบบหมุนเวียนเลือดเป็นไงอืมอืมตอนนี้สิบแปด bio point ใช่ไหมได้จัดเลย chronic นะครับตรงนี้ทำให้นอนพักผ่อนอ่อนเพลียไม่มีแรงรับรองว่าเป็น combo ที่ยอดเยี่ยมสุดๆแล้วก็รู้สึกว่าระบบหมุนเวียนเลือดกำลังจะล่มแล้วก็นี่ครับ Nurse ออสไตนางพยาบาลประท้วงไม่มีใครรักษาแกรับรองแกตุยแน่นอน <laughs> ตอนนี้ระบบหมุนเวียนเลือดล้มเหลวและอีกไม่นานระบบทางเดินอาหารก็จะล้มเหลวตาม อืมเป็นไงล่ะตอนนี้คุณหมอรู้สึกยุ่งยุ่งเพราะว่าโดนนางพยาบาลประท้วงไปตอนนี้สิบสาม bio point เอื้อเอื้อเป็นไงล่ะเดี๋ยวจัดเลยสิบสาม bio point นี่เดี๋ยวรอสักครู่ใจเย็นและอีกไม่นานระบบหมุนเวียนนี่เรียบร้อยครับระบบทางเดินอาหารล้มเหลว ก็ดูดเข้าไปอีกสิบเก้า bio point ยี่สิบสองแล้วใช่ไหมได้จัดเลยครับนี่เลยครับ bad diagnosis วินิจฉัยผิดพลาดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความหวังลดลงไปอีกอืมโอ้รู้สึกว่าทีทีเดียวรู้สึกว่าจะเท่าทุนนั่นเนี่ยอืมแต่ไม่เป็นไรเอออุตส่าห์ฟื้นระบบ ทางเดินอาหารอีกแล้วเนี่ยอย่างนี้ต้องเจอเลย treatment pause นะจ๊ะหยุดการรักษาแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้น่าสนใจเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันได้เลยได้เลยจัดให้ อุตส่าห์ท้าทายขนาดไหนต้องโดนอย่างไหนตอนนี้ ยี่สิบสอง bio point ใช่ไหม ได้เอาเลย Immunodeficiency นะครับ หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง รับรองงานนี้ตุยแน่นอน และตอนนี้เหลืออีกแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และตอนนี้มันก็ล่มไปอีกหนึ่งระบบ และระบบภูมิคุ้มกันก็กำลังจะล่ม และมันก็ล่มอีกแล้ว เอื้อเอื้อตอนนี้เป็นไงล่ะ แล้วก็จัดนี่เลยครับโรค Addison Disease เป็นความผิดปกติของต่อมหมวกไตซึ่งจะมีผลต่อพวกฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และระบบการเผาผลาญอย่างเช่นพวกคอร์ติซอล อัลคอสเตอโรนนะจ๊ะรับรองว่างานนี้ตุยแน่นอน และนี่ครับดรออสไตรหมอประท้วงไปอีก ความหวังของแกเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ และหมอก็หยุดประท้วงอีกและในที่สุดก็ตุยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตู้ฟูตู้นะครับ เออกว่าจะตุยแล้วเนี่ยเล่นไปตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบสอง วันเลยทรมานสุดๆไปเลยครับใน part ไหนสำหรับสาเหตุการตุยเนี่ยพบว่า sepsis หรือการติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เจ้าตูตู้เนี่ย ล้มเหลวทุกระบบนะจ๊ะและมันก็แชร์เป็นลูกโซ่และก็เละ หมดเลยนะจ๊ะอืมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ part นี้ครับ Perfect Lifestyle อ่าจะได้ว่าคนที่มีสุขภาพดีมีไลฟ์สไตล์ที่ดีมันก็ดีนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าความประมาทในชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช้ชีวิตก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามรับชมมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วอย่าหัวร้อนกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย